ในวิดีโอนี้นะฮะเราจะมาสอนวิธีการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Idea HIVE นะครับ เป็นรวงผึ้ง เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เครื่องมือนี้นะฮะมีเอาไว้ให้เราถมไอเดียออกมาเนาะถมคำออกมา มีวิธีการในการสร้างคำที่ต่อเนื่องกันออกมาจนเราได้คลังคำจำนวนมากๆ เพื่อเอาไปใช้งานต่อ นะครับอ่ะโดยวิธีการเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเรามาสู่ เครื่องมือนี้ได้ยังไง เดี๋ยวขอกดย้อนกลับ กดย้อนกลับให้ดูนิดหนึ่งนะฮะโอเค นะฮะจากหน้า coverage เนาะที่ตอนนี้กลายเป็นหน้าว่างเปล่าไปแล้ว เพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย เราจะใช้เครื่องมือในการทำทุกขั้นตอนนะฮะเราจะใช้เครื่องมือในการทำทุกขั้นตอนนะฮะเพราะฉะนั้นการเข้าสู่ Idea HIVE นะฮะเข้าได้ทางช่อง Premise นี่นะฮะ อ่ามาด้านขวาเราจะเจอใช้ Tool แล้วก็ Idea Premise Tool นะครับ เข้ามาก่อนเลย เราก็จะเข้ามาสู่หน้าของ Idea HIVE นะฮะ อ่ะทีนี้เราลองมาเริ่มทำกันวิธีการทำง่ายมากครับ เริ่มต้นจากคลิกตรงกลางที่เขาบอกว่าคลิกเพื่อเริ่ม นะฮะหาคำศูนย์กลางก่อนนะฮะสมมุติว่า เราได้รับโจทย์มานะฮะเป็นแมว เนาะแล้วเรายังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรต่อกับแมวดี ยังไม่มีไอเดียอะไรเลย เราก็มาเริ่มต้นโดยการใช้ Idea HIVE ก่อนนะฮะวิธีการใช้ก็คือเมื่อเราได้คำแรกมาแล้วนะฮะให้เรากรอกช่องถัดไป เนาะช่องไหนก็ได้ จริงๆ ช่องไหนก็ได้ แต่แนะนำให้กรอกช่องถัดไปเราเลือกเส้นนี้เราจะทำเส้นนี้ก่อน เส้นบนขวานี่นะฮะวิธีการก็คือเราได้ยินคำว่าแมวแล้วเรานึกถึงอะไร เราพิมพ์ลงไปเลยนะฮะได้ยินคำว่าแมวเราคิดถึงคำว่าทาส นะฮะ ได้ยินคำว่าแมวแล้วคิดถึงคำว่าทาสเออใช่ไหมพอทาสทีนี้พอเวลาเราจะกรอกอันถัดไปเพื่อให้คำเราเนี่ยค่อยๆห่างจากคำแรกมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อจะหาไอเดียที่มันแปลกใหม่เนาะอ่าเราก็ลืมคำว่าแมวลืมคำว่าแมวไปเลย ลืมคำก่อนหน้าไปเลยนะเรามาเริ่มต้นที่คำว่าทาสได้ยินคำว่าทาสแล้วคิดถึงคำว่าอะไรอ่า นะได้ยินคำว่าทาสแล้วเราคิดถึงคำว่า กดขี่ อ่า อย่างนี้ก็ได้นะ กดขี่ได้ยินคำว่ากดขี่แล้วคิดถึงคำว่าอะไรเราตัดทาสทิ้งไปแล้วนะ เราได้คำว่า ข่มเหง อ่าได้ยินคำว่าข่มเหงแล้วคิดถึงคำว่าอะไร อ่าสมมุติได้คำว่า มาเฟีย ได้ยินคำว่ามาเฟียแล้วคิดถึง คำว่า สมมุติว่าเป็น กฎหมายแล้วกันอ่าเนี่ยเราก็ได้เส้นแรกมาแล้วนะฮะเราก็คิดแบบนี้กับเส้นอื่นๆ คิดแบบนี้กับเส้นอื่นๆด้วยนะฮะอ่าแมวแล้วเราคิดถึงอะไรสมมุติคิดแล้วหมากินอะไรหมากินข้าวซื่อ ได้ยินคำว่าหมาแล้วคิดว่าซื่อสัตย์นะอันนี้โดยแอปของเราเนี่ยยังมีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะอันนี้แจ้งกันไว้นิดนึงนะฮะว่าถ้าคำมันยาวๆมากๆเนี่ยวิธีตัดคำของมันเนี่ยมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ถ้าอยากให้ดูสวยงามก็คิดถึงคำสั้นๆเอาไว้นะฮะ
อะไรนี้อะไรนี้เราต้องเส้นกันแมวแมวเราถึงคำว่าเย่อหยิ่ง เย่อหยิ่งอ่ะเนี่ยมันจะตกไปเย่อหยิ่งแต่ว่าเย่อหยิ่งเราคิดถึงคิดถึงนางร้าย นางร้ายนางร้ายนางร้ายไม่คิดถึงละคร ละครละครเราคิดถึงดาราอ่ะ
จากดาราดารา และเราคิดถึง ชื่อเสียง สมมุติ อ่าออกมาอย่างนี้นะฮะก็เราก็จะได้คำออกมาในแต่ละแถบแต่ละแถบแต่ละแถบเนาะส่วนเรื่องที่การตัดตัวหนังสือเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบอัปเดตในเวอร์ชั่นถัดๆไปนะถ้าเราแก้ปัญหาได้นะครับผมอ่าโอเคพอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ทำเส้นอื่นต่อๆไปเรื่อยๆทำเส้นอื่นต่อๆไปเรื่อยๆพอเราทำเส้นอื่นต่อๆไปเรื่อยๆเสร็จจนเต็มหรือบางทีเราอาจจะต่อจากชื่อเสียงแล้วมาต่อในช่องไหนวงไหนอิสระฮะทำได้หมด ทำได้ทุกอย่างนะฮะคิดไว้นิดนึงเราจะคิดแบบไกลออกไปเรื่อยๆหรือจะคิดแบบคำที่สอดคล้องเชื่อมโยงกันทั้งหมดก็ได้จริงๆ Idea Hive เนี่ยมันมันมันสามารถสร้างวิธีทำได้อย่างอิสระเลยนะฮะได้อย่างอิสระเลยอันนี้ก็แล้วแต่เมื่อเราทำจนเราพอใจแล้วนะฮะเราก็มากด บันทึกไว้สักหนึ่งทีสิ่งที่เราคิดไว้บนกระดานนี้จะได้ไม่หายไปนะฮะเมื่อเราได้มันออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้เราเรียกว่าเป็น คลังคำเนาะเมื่อเรากดยืนยันรายการจะพาไปสู่เครื่องมือตัวต่อไปนะฮะซึ่งเดี๋ยวจะมีวิดีโออีกตัวหนึ่งสอนนะฮะเครื่องมือตัวนั้นก็คือ Idea Premise นะครับผมอ่ะเรากดยืนยันรายการก่อนแล้วเดี๋ยวคลิป ของ Idea Premise ก็ไปดูที่ Idea Premise นะฮะ